เห็นอย่างนี้ก็สวยนะนี่ ชื่อว่าวัวแดง ดู แดงวัวหรือวัวแดงไม่รู้ ดูพี่เขาปลูกประดับ ปลูกประดับหน้าบ้าน นู่นตรงนู้นก็มี บอนบ้านๆก็สวยได้ นี่ ปลูกคู่กับกะเพราม่วงเลยนี่ ดู แต่ต้องมีร่มลำไรให้เขานะ นี่ สวยมากๆเลย นี่ก็ฮกหลง นู่น อันนี้ฮกหลงขาว ฮกโอ้ไม่ใช่ อีเหนา นี่ อยู่ร่ม แต่เขาก็กัดสีอยู่นะ นี่ กวักโพเงิน บอนเก่า บอนโบราณเรา สวยๆเลย นี่แกก็ปลูกไว้แบบนี้ อันนี้ตำลึง สวยดีค่ะ หนูเห็นมันแดงๆ หนูก็เลยแวะ <laughs> สวยดีค่ะ โอ้ นาคราชนี่เวลาเขาแก่จัดนี่สวยนะ อันนี้เหนือดวง อันนี้เป็นพญาพันวัง นี่เป็นสายพระเนตร เนี่ยสาวน้อยปะแป้งก็สวยนะ อันนี้อะไรนี่สวยจังเลย น่าจะเป็นอึ่งว่ะ นู่นต้นเล็กๆ พี่เขาอนุบาลไว้ เลี้ยงนอกตู้ ดู สวยมากเลย นี่ยังมีอีก ปลูกประดับหน้าบ้านนะคะนี่ สวยจริงๆ